ตอนนี้เรากำลังลองพิมพ์สมการในโปรแกรม Word ที่มาจากโปรแกรม Office 365 นะครับ โดยใช้คีย์บอร์ด เสริม มีเส้นใหญ่ไหม มีปากกาปักตัด อันที่สอง
ค่ะ อันที่สอง
ใหญ่ๆ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำการแกะกล่องSamsung Galaxy Tab S6 Lite กันนะครับ ซึ่งช่วงนี้ถ่ายทำในเดือนกรกฎาคมปี 2564 นะครับ หลายๆท่านก็คงจะ work from home กัน โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับ สถานการณ์โรคระบาดเราก็ได้มีการทำการเรียนการสอนแบบออนไลน์กันนะครับ ทั้งครูทั้งนักเรียนนะครับ ก็อยากจะใช้อุปกรณ์ในการใช้ในการเรียนการสอนที่ดูสะดวกสบายนะครับ นั่นก็คือแท็บเล็ตนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะในบางวิชานะครับ ก็จำเป็นจะต้องใช้การขีดเขียนอธิบายเพิ่มเติมเยอะพอสมควรนะครับ เช่นวิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าเป็น iPad นะครับ ก็สั่งนานเลยนะครับ 2 เดือนถึงจะได้สินค้าถ้าเป็นฝั่ง Android นะครับ ก็ที่น่าสนใจก็จะมี Samsung Galaxy Tab S6 นะครับ S6 lite ก็จะเป็นแท็บเล็ตที่มีปากกามาพร้อม แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะครับ LTE นะครับ ก็คือใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ ราคาก็จะแพงขึ้นมา อยู่ในช็อปนะครับ ก็จะ 12,990 บาทนะครับ ร้านนี้ได้มาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ สั่งไป 3 วันนะครับ สินค้ามาถึงบ้าน กล่องนี้จะเป็นเคสที่มีคีย์บอร์ดในตัวนะครับ ซึ่งไม่ใช่ของ Samsung แท้นะครับ เป็นของยี่ห้ออื่นที่ทำ ขึ้นมาเพื่อ ใช้กับ Samsung Galaxy S6 Lite โดยเฉพาะนะครับ สามารถประกบเข้าได้พอดี เดี๋ยวเรามาดูทีหลังนะครับ สินค้ามี ห่อบับเบิ้ลกันกระแทกมานะครับ จะได้ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ แกะออกมาแล้ว พลาสติกที่ซีลรอบกล่องนะครับ ก็ ยังอยู่เรียบร้อยดีนะครับ ก็ยืนยันว่าเป็นสินค้าใหม่ ด้านข้างกล่องนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของสินค้าภายในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เป็นรุ่นอะไรนะครับ สี Oxford Grey นะครับ สีเทา 64 GB นะครับสำหรับรอม วันผลิตนะครับ จะ เป็นวันที่ 3 กรกฎาคม 2021 นะครับ ซึ่งก็เป็นเดือนเดียวกับที่ทำคลิปนี้เลยนะครับ ผมทำคลิปวันที่ 25 กรกฎาคม ก็แสดงว่าเป็นสินค้าที่ผลิตใหม่ๆเลยนะครับ ชิ้นนี้ไม่ใช่ของค้างสต็อก เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง ระหว่างฝากล่องกับตัวก้นกล่องนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า มันจะมีสติกเกอร์คาดทับแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่า ยังไม่มีการเปิดกล่องก่อนหน้าที่เราจะได้รับสินค้านะครับ ทั้งสองด้าน จะมีตัวเครื่อง บุกันรอยขูดขีด รหัสของกสทช.นะครับ ในกล่องมีอะไรมาด้วยบ้างนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ output ของอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ อยู่ที่ 5 โวลต์แล้วก็ 1.55 แอมป์นะครับ คูณดูก็จะ 7.75 วัตต์ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสายชาร์จ ซึ่งเป็นสาย Type C นะครับ มีหูฟัง เข็มจิ้มซิม สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ที่ควรจะห้ามหายไปจากในกล่องนะครับ ก็คือ ปากกา S Pen นะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องสีเทานะครับ ด้ามปากกาก็จะเป็นสีเทาตามไปด้วย สวยงามเลยทีเดียว เรามาแกะดู เคสคีย์บอร์ดกันก่อนนะครับ จะได้ประกอบร่างกันเลย อันนี้คนละร้านนะครับ แท็บเล็ตนี่ร้านอยู่ขอนแก่นนะครับ ส่วนเคสคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ร้านรู้สึกจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ราคาอยู่ที่ 650 บาทนะครับ รวมส่ง บรรจุภัณฑ์ก็ ไม่ธรรมดานะครับ ราคาหลักร้อย นี้ก็จะมี บอกว่าเคสนี้สำหรับ Galaxy Tab S6 Lite หน้าจอ 10.4 นิ้วตรงรุ่นเลยนะครับ มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็น Micro USB นะครับ จะมีสีกรมท่าด้วยนะครับ เป็นรุ่นที่มีที่เก็บปากกาอยู่ด้านล่าง รุ่นที่มันมีห่วงเสียบปากกาข้างบนจะถูกกว่านี้ประมาณ100นะครับ ตามที่ดูนะครับ ถ้าเป็นล็อต ก่อนๆนะครับ มันจะเป็น Android 10 อยู่นะครับ แล้วเรามาอัปเดตให้เป็น Android 11 มันก็จะใช้โหมด Samsung DeX ได้นะครับ ก็คือทำให้มันเหมือนกับ หน้าจอของโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ตรงกล้องนี่ก็จะมี กันรอยขูดขีดมา ก็ลอกออก ด้านบนมีที่เสียบหูฟัง 3.5 มิลด้วยนะครับ มีลำโพงด้านบนขวา รู้สึกว่าจะมีรูไมค์ด้วยนะครับ ด้านข้าง ปุ่ม power นะครับ เปิดปิด น่าจะเป็น volume เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ก็มีไมค์อีกหนึ่งจุด ตัวนี้จะเป็นถาดใส่ซิมนะครับ ซิมแล้วก็ SD card ซึ่งสามารถเพิ่มได้สูงสุด1เทราไบต์นะครับ แต่ก็แพงครับ 3,000 กว่าบาท 1เทราไบต์ 3,000 กว่าบาท ข้างล่างก็จะมีลำโพงอยู่ด้านขวาเหมือนกันกับด้านบนนะครับ เอาไว้หลบมือน่าจะเอาไว้หลบมือเวลาดูหนัง แล้วก็จะเป็นรูชาร์จ Type C นะครับ สามารถถ่ายโอนข้อมูลกับ แฟลชไดรฟ์ได้นะครับ โดยการ ใช้แฟลชไดรฟ์ที่เป็น Type C นะครับ หรือ หัวแปลงไปเป็น USB หัวใหญ่ก็ได้นะครับ เรามาลองเปิดเครื่องดูกัน เดี๋ยวเราลองมาตรวจสอบนะครับว่าเป็น Android เวอร์ชันไหนนะครับ ที่ผลิตในเดือนกรกฎาคมปี 64 นี้นะครับ Galaxy Tab S6 Lite รุ่นที่ผลิตเดือนกรกฎาคมปี 64 นะครับ หรือเดือน 7 ปี 2021 มันจะมาเป็นเวอร์ชัน 11 เรียบร้อยแล้ว โดยไม่ต้องอัปเดตอะไร เราจะมาลองเปลี่ยนโหมดเป็น Samsung DeX ดูนะครับว่าจะ สามารถเปลี่ยนได้หรือยังนะครับ ถ้าอัปเดตเป็น Android 11 แล้วนะครับ จะมี เมนูตัวนี้หรือโหมดนี้นะครับ Samsung DeX นี่นะครับ มาแล้ว อันนี้ก็จะมีรูปร่างหน้าตาลักษณะเหมือน Windows เป็น shortcut นะครับ ลองใช้บันทึกดู เขียนลื่นดีนะครับ ทีนี้เราจะมาลองใช้ คีย์บอร์ดนะครับ ที่มากับเคส เข้ากันพอดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการ ตั้งด้านหลัง ตัว แป้นพิมพ์เราก็สามารถ ย้ายที่ได้นะครับ เราจะเอาระยะขนาดไหน จะลองเปิด คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ on off การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ จะลองเปิดดู นี่นะครับ กดปุ่ม connect ให้มันมีสีฟ้ากระพริบ ตรงนี้ แล้วในแท็บเล็ตเราก็ เข้าไปที่บลูทูธครับ เหมือนเชื่อมต่อบลูทูธ ทั่วๆไป จะมีบลูทูธ 3.0 คีย์บอร์ดขึ้นมาแล้ว เราลองเชื่อมดู ขึ้นหน้าต่างมาถามนะครับ กดจับคู่ เรียบร้อยนะครับบลูทูธ 3.0 คีย์บอร์ดเชื่อมต่อแล้ว เดี๋ยวเรามาลองพิมพ์ดูนะครับว่ามันเปลี่ยนภาษาได้ปกติเหมือน พิมพ์ในโน้ตบุ๊กหรือเปล่านะครับ เราจะมาลองพิมพ์โดยใช้ Office 365 นะครับ ต้องเข้าระบบก่อน โปรแกรม Word นะครับ เอกสารเปล่า ตรงนี้นะครับ ตัวเปลี่ยนภาษา มันเป็นสีฟ้าก็คือต้องกด ฟังก์ชันก่อนนะครับ ปั๊บก็จะเปลี่ยนภาษาให้ ตอนนี้ผมจะลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดูนะครับ ทดสอบ เปลี่ยนภาษา ในราคา 650 บาทนะครับ มีที่เก็บปากกาตรงนี้ด้วย ครับมีที่เก็บปากกาตรงนี้ ถ้ารุ่นที่ เก็บปากกาเป็นห่วง แล้วก็เอาปากกาสอดตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ 500 กว่าบาทนะครับ ก็ประหยัดราคาดีนะครับ รวมกับ แท็บเล็ตเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ที่ ประมาณ 14,000 กว่าๆนิดๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองหาซื้อดูนะครับ tab S6 lite ก็ใช้งานได้ไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับสำหรับในการใช้ในการเรียนการสอน การสอนออนไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ work from home นะครับ โดยเฉพาะ สายการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือครูผู้สอนนะครับ ก็ อาจจะเป็นจะต้องใช้สื่อเทคโนโลยีพวกนี้เยอะขึ้นพอสมควรนะครับ ของก็เริ่มขาดตลาด ใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ใช้เงินประมาณ ไม่เกิน 15,000 บาทนะครับ ก็สามารถ ซื้อมาใช้งาน เป็นประโยชน์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ